โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่ใหญ่ๆซึ่งวันนี้ผมจะรีบมาอธิบายสั้นๆนะครับว่าด้วยเรื่องการ guild war ในเกม One Punch Man นะครับผมว่าแต่ละวันเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็คำแนะนำในการ guild war นะฮะการ guild war ในเกม One Punch Man เนี่ยจะเกิดขึ้นสามวันนะครับก็คือวันอังคารวันพฤหัสและก็วันเสาร์นะครับวันอังคารเนี่ยเป็นการแข่งรอบแรกนะครับผมรอบแรกเนี่ยก็คือจะสุ่มจับคู่นะครับกลุ่มละสามกิลนะครับผมถ้าเกิดว่าในสามกิลนั้นเราได้อันดับหนึ่งมานะครับเราก็จะได้เข้ารอบถัดไปนะครับ ซึ่งจะ เกิดขึ้นอีกครั้งตรงวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเนี่ยก็เหมือนเดิมครับจะจับกลุ่มที่เข้ารอบมานะครับสามกิลมาอยู่ด้วยกันนะครับมาต่อสู้กัน ถ้าเกิดว่าได้อันดับหนึ่งอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าไปสู่รอบลึกนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในวันเสาร์นั่นเองนะครับ guild war มันอยู่ตรงไหนนะครับในกิลนะครับเดินไปทางขวาสุดเลยนะครับวันนี้วันเสาร์ก็คือเป็น guild war รอบสุดท้ายของอาทิตย์นี้แล้วนะครับวันอังคารนี้ทุกทีมจะเข้าสู่เขตปกติก่อนนะครับกิลที่เข้ารอบนะครับก็จะได้เข้าเขตนักกล้าในวันพฤหัสและกิลที่เข้ารอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่เขตราชาในวันเสาร์ตามที่ผมบอกไปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้กิลผมได้เข้ามาสู่เขตราชาแล้วนะครับการแข่งขันมันจะเริ่มตึงไปเรื่อยๆนะครับผมพอเข้าเขตราชาก็จะเริ่มเจอกิลที่แบบว่าเฮ้ยพอได้แล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในแผนที่ war นะครับกดเข้าสู่อ้อลืมบอก guild war เนี่ยทุกคนควรจะมา guild war นะครับเพราะว่าไม่ใช่ผลประโยชน์ของกิลอย่างเดียวจะได้ผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะครับมาดูตรงนี้นะครับผมรางวัลที่ได้นะครับแต่ละคนนะครับเนี่ยมันจะมีรางวัลส่วนตัวด้วยนะครับผมแนะนำให้มาเดินเก็บเหรียญยศใน guild war นะครับผมถ้าคุณเก็บได้เหรียญแปดสิบถึงเก้าสิบเก้าเหรียญขึ้นไปเห็นไหมครับคุณจะได้เนี่ยพวกชิ้นส่วนตรานะครับผมเอาไว้อัพพวกการ์ดแล้วก็เศษชิ้นส่วน เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับได้เพชรได้อะไรด้วยเห็นไหมครับผมอันนี้คือผลประโยชน์ของตัวเองนะอ่ะเข้าไปดูในแผนที่ guild war นะครับเข้ามาถึงนะครับในแผนที่เนี่ยมันจะมีสามกิลนะครับที่ถูกจับกลุ่มมารวมกันนะครับอันนี้คือฐานของกิลเรานะครับผมทุกกิลก็จะมีจุดเกิดของกิลตัวเองนะครับอ่าอันนี้กิลผมเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อ่าอันนี้เป็นกิลโนดีซันนะครับอีกกิลหนึ่งน่าจะอยู่ เนี่ยมันแยกเป็นสามเหลี่ยมอ่ะนะครับผมเป็นสามมุมนะครับกิลตูคังนะครับผมกิลอินโดนะครับกิลนี้โหดนะแต่ว่ายังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับดูจากเหรียญกิลนะครับอาจจะตื่นกันสายหรือเปล่าไม่แน่ใจกิลนี้ถือว่าแข็งพอสมควรเหมือนกันนะครับผมเห็นจุดเกิดกันแล้วนะครับของแต่ละกิลจากจุดเกิดเนี่ยเราก็จะทำการเดินนะครับเดินเพื่อเปิดแผนที่นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ พอเดินปุ๊บมันจะเจอพวกปีศาจระหว่างทาง อันนี้ให้เราท้าสู้ไปเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะ drop การ์ดไว้ตีบอสนะครับ ถ้าเราตีบอสนะครับ เราก็จะได้เหรียญยศเพิ่มขึ้นห้านะครับ ก็เป็นคะแนนรวมให้กิวด้วยนะ อันนี้ผมสู้ให้ดูเลย ผ่านไปเลยครับเนี่ยครับมันจะ drop พวก ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็ drop พลังเคลื่อนไหวเพิ่มนะครับ แล้วก็ได้ตาบุคคลด้วย อันนี้เอาไว้รับรางวัลไง คือถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มัน drop เนี่ยมันจะ drop ตรงมุมซ้ายบนเนี่ยครับ มันจะเป็นตั๋วตีบอสนะครับ บอสในแผนที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นบอสเป็นปีศาจ แล้วก็มีบอสที่เป็นฮีโร่พวก Silver Fang ตัวใหญ่ๆเนี่ยครับ พอเราตีปุ๊บเราก็จะได้เหรียญพวกนี้เพิ่ม แล้วก็เหรียญเนี่ยจะเพิ่มแต้มให้กิลด้วยนะครับผมระหว่างทางเนี่ยเราก็จะเจอพวกเพชรอะไรอย่างเงี้ยยิ่งสำรวจมากก็จะได้ของคืนมาเยอะเห็นไหมครับอ่าต่อไปเมื่อกี้เราเข้าใจแล้วว่าอันนี้คือฐานนะครับ ฐานมันมีอยู่สาม สามที่นะครับสามกิลต่อไปก็จะเป็นสถานที่สิ่งก่อสร้างที่ยังไม่ได้เป็นของใครนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องแย่งกันตีนะครับผมมันจะต้องไปสมัครนะครับที่สถานที่นั้นๆ แล้วก็เขาจะจับคู่ให้ตีกันเพื่อนับคะแนนในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะครับ มันคือบ้านหลังไหนนะครับอ่าสนามอูโดนี่ไม่ใช่นะครับผมเนี่ยมันจะใหญ่หน่อยนะครับเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้นะครับ สนามฝึก อันนี้ก็คือที่ต้องมาแย่งกันนะครับ อันนี้ถ้ายึดได้นะครับผมกิวจะได้แต้ม หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับผมจะได้แต้มเยอะมากนะเพราะฉะนั้นต้องมายึดให้ได้นะครับผมก็คือส่งผู้เล่นเนี่ยมาสมัครไว้นะครับกิวอื่นก็จะส่งมาสมัครไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็จับคู่มาตีกัน ถ้ากิวเราตีชนะมากกว่าได้แต้มเยอะกว่า เราก็จะได้ยึดครองสถานที่นี้ไปนะครับ ตอนเวลาทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็จะได้แต้มไป หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ครับศูนย์วิจัยนะครับผมอันนี้จะเป็นหลังตรงกลางของแผนที่เลยนะครับ อันนี้แต้ม สองพัน แต้มนะครับผมอันนี้ส่วนใหญ่จะเอาอ่าคนที่แบบค่อนข้างแข็งๆหน่อยมามายึดตรงกลางนะครับ เพราะว่าจะได้ตีสู้ได้แต้มมันเยอะนะครับผมอ่าแล้วก็มันจะมีตรงนี้อีกนะครับโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้า อันนี้ตัวเลขหนึ่งทับสิบก็คือคนในกิลผมเนี่ยมาสมัครแล้วนะครับหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้มาสมัครแล้วสี่คนนะอันนี้นับเฉพาะกิลเรานะครับ ตรงนี้สมัครแล้วหนึ่งคน ก็คือคนเก่งๆอ่ะควรจะสมัครแยกกันนะครับ สมมุติคนเก่งๆมารวมอยู่ที่เดียวกันหมดแล้วอีกบ้านหนึ่งไม่มีคนเก่งอยู่เนี่ยอาจจะแพ้ได้นะครับ อาจจะแพ้ได้เพราะฉะนั้นพยายามแยกกันนะครับ แล้วก็จำนวนคนที่สมัครก็มีผลด้วยนะครับ สมมุติจำนวนคนสมัครของกิลเรามากกว่าอีกกิลหนึ่งนะครับ กิลเราก็จะได้แต้มแบบแต้มพิเศษไปเลย แต้มแบบฟรีอ่ะแบบว่าแต้มแบบชนะไปเลยโดยที่ไม่ต้องต่อสู้นะครับ ก็อันนี้ก็มีผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นให้มาช่วยกัน guild war นะครับผม โดยเฉพาะบ้านไหนที่เสี่ยงที่แบบว่าเอ้ย เออจะจะจะโดนตีหรือเปล่ามีน่าจะมีคนแข่งๆมาสมัครอันนี้ต้องเทคนไปให้เยอะหน่อยนะครับผมอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ครับห้องวิจัยอันนี้ยังไม่มีกิวเรามาสมัครนะอันนี้ผมอัดตอนเช้าตู่เลยอาจจะยังไม่มีใครตื่นมาเล่นถ้าเล่นแล้วก็ต้องมาแยกกันสมัครนะไม่งั้นคือแบบเสียโอกาสนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มนะครับหลังหนึ่งนะครับ อ่าคราวนี้แล้วสิ่งก่อสร้างที่เหลือคืออะไรนะครับที่แบบเนี่ยมีคนมายึดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับพวกสนามอูโด พวกอย่างเงี้ยโรงพยาบาลนะครับผมพวกนี้มันคือบ้านบัฟนะครับผมบ้านบัฟเนี่ยคือเราตีแย่งกันได้ตลอดเวลาทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าจนถึงทุ่ม ครึ่งอะนะครับก็คือตีแย่งกันไปแย่งกันมานะครับไอ้บ้านเนี่ยมันจะใช้อ่าทีมฮีโร่หรือทีมปีศาจในการแย่งกันนะครับก็ต้องดูนะครับแต่ละหลัง หลังไหนใช้ฮีโร่หลังไหนใช้ปีศาจอันนี้ผมกดไปดูปุ๊บอ่าอันนี้มีคนในกิลด์ผมนะครับมายึดไว้แล้วนะครับก็คือกิลด์ All Star ที เอช เนี่ยครับผม โบนัสของตึกนะครับมันก็คือทำให้ทีมเราได้ buff ตอนตีกันตอนทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับอัตราสะท้อนนะครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับผมอันนี้ก็คือมันมีอัตราดูดเลือดด้วยนะเนี่ยครับ คือเราต้องพยายามแย่งบ้าน buff ให้ได้นะครับก็คือเฝ้ากันจนถึง ทุ่มครึ่งนะครับเวลาทุ่มครึ่งเนี่ยมันจะปิดการเดินไม่ให้ไม่ให้เดินแล้วนะครับผมใครที่ยึดพวกบ้าน buff ไปได้ก็จะได้บ้าน buff ไปเลยนะครับแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์ก็จะประมวลผลในแต่ละจุดนะครับว่าใครสู้กับใครได้คะแนนเท่าไหร่ได้บ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะครับยิ่งได้บ้าน buff เยอะนะครับเวลาตีกันตอนทุ่มครึ่งนะครับก็จะยิ่งได้เปรียบนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกฮีโร่ตามแผนที่นะครับเขาก็จะแบบแจกเนี่ยของต่างๆค่าพลังเคลื่อนไหวนะครับผมพวก ยู เอส บี เอาไว้ทำอะไรนะครับอ่ามาดูด้านล่างขวานะครับผม มันจะเอาไว้หย่อนขุมทรัพย์ของกิลนะครับผมเนี่ยเวลาเราเจอปุ๊บเราก็เอามาหย่อนไว้นะครับพอมันเต็มปุ๊บเนี่ยกิลก็จะได้รางวัลนะแล้วก็ของ drop เนี่ยมันจะ drop ของตีบวกด้วยนะครับอ่าดูล่างขวานะครับแข่งขันตีบวกเนี่ยครับเราต้องเอาพวกของที่เราเก็บได้เนี่ยมาบริจาคตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับอัพฮีโร่สายอาวุธนะโจมตีเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน หกเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็น buff รวมนะครับผมเอามาหย่อนกันในนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับก็เดินไปนะพยายามอย่าเดินไปซ้ำที่เดิมนะครับผมเพราะว่าถ้าเดินซ้ำที่เดิมเนี่ยมันจะไม่เจอปีศาจเนี่ยเห็นไหมผมมาเดินที่ใหม่ผมจะมาเจอปีศาจเนี่ยโอกาส drop ตั๋วสู้บอสมันมีนะครับไม่ drop ฮะ เนี่ยคือมันไม่ได้ drop ทุกตัวนะครับคุณต้องแบบเดินบ่อยหน่อยนะครับผมบางทีกดเพชรเดินก็คุ้มนะครับถ้ากดไม่เยอะนะครับผมเวลาแบบพลังงานเดินหมดเนี่ยกดเพชรเดินก็เดินไปเจอเพชรกลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบก็โอเคอะนะครับเก็บหีบก็ได้หนึ่งแต้มนะครับ <laughs> แม้จะน้อยไปหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยมันเอาไว้ตัดเชือกได้เวลาคะแนนมันสูสีนะครับแต้มเดินนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเอาผมเจอปีศาจอีกแล้วว่ะ ผมจะได้ตั๋วสู้บอสสักใบไหมเนี่ย อ่าเนี่ยได้ครับผม ได้ตั๋วสู้บอสฮีโร่นะครับผมหนึ่งใบอ่าคราวนี้เราก็จะเอาไปสู้กับบอสนะครับ ดูก่อนบอสมันอยู่ตรงไหนเนี่ยซิลเวอร์แฟงตีได้นะครับผมอะตอมิกตีได้นะครับผม ส่วนไอ้วัคซีนแมนเนี่ยต้องใช้ตั๋วแดงนะครับ มีคนแนะนำผมมาว่าไอ้ตั๋วเนี่ยควรจะเก็บไว้ใช้รอบลึกๆนะครับผม ไม่ควรจะเอาไปตีรอบแรกๆ เพราะรอบแรกๆยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การประเมินนะครับ สมมุติว่าเฮ้ยยังไงก็ชนะขาดอยู่แล้วก็เก็บไว้ดีกว่า แต่ถ้าสูสีเนี่ยเก็บไว้ตีรอบลึกนะครับ กิลก็จะได้แต้มเยอะในรอบลึกซึ่งสำคัญกว่ารอบแรกๆนะครับผม อันนี้คือสมาชิกในกิลผมแนะนำมา อ่า สมมุติว่าผมเห็นอะตอมิกมันอยู่ใกล้บ้านใช่ไหมครับผม เราไม่ต้องเดินกลับนะ มันจะเสียเวลานะครับผม เสียพลังงานด้วยนะครับ ผมแนะนำให้กดด้านล่างขวาเนี่ยครับ เพื่อกลับฐานเดิม มันก็จะวาร์ปมาโดยที่ไม่เสียพลังงาน แล้วเราก็เดินนะครับ เดินจากบ้านออกไปใหม่นะครับ อันนี้แผนการเดินก็แล้วแต่คนนะครับผม เห็นต้องใช้หนึ่งร้อยเพชรในการเดินผมผมกดกดให้แล้วกันนะครับ ยิ่งกดเยอะกิลยิ่งได้ ผลประโยชน์นะครับ เราเองก็ได้ผลประโยชน์ด้วย แต่ว่าร้อยเพชรในบางที ผมว่าไม่รู้ว่าเยอะเกินไปหรือเปล่า อ่ะ คราวนี้ผมจะเอามาสู้กับบอสเห็นไหมครับ เรามีตั๋วสู้อยู่หนึ่งใบนะครับ เราก็กดสู้ไปเลยนะครับ คือไม่ว่าจะทำแต้มได้เท่าไหร่ มันก็ได้ห้าคะแนนแค่นั้นนะครับ ไม่ได้เยอะกว่านี้นะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นคะแนนนะครับ ผมมาตีสองครั้งแล้วนะครับ ได้สิบแต้ม นี่คุณรีเพย์เขาเก็บไว้นะครับ เขาเก็บไว้จากรอบก่อนนะครับ มาตีไปห้าครั้งแล้วนะครับผม ว้าว ส่วนมาดูว่าเราเดินไปได้เท่าไหร่นะครับ ให้ดูที่แรงยกย่องตรงนี้นะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับผม มันก็จะมีแต้ม อ่า คะแนนที่เดินได้นะครับผม คุณรีเพย์นี่เดินไปแปดสิบแต้มแล้วนะครับผม อันนี้คือแบบได้รางวัลเยอะแล้วนะนะครับผม รางวัลส่วนตัวนะครับ คุณจุ้งแล้วก็ผมนะครับ เนี่ยก็คือคนในกิลเนี่ยควรจะต้องมาเดินกันเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี่คือแบบเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆบ่ายๆคงมีคนมาเดินนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดินมาดูมาดูตึกใหญ่นะครับผมที่เนี่ยเขาจะบอกว่ากิลเราใครมาสมัครไว้บ้างครับ เนี่ยสมัครไว้สี่คนแล้ว จุงซ่าคุณรีเพลย์แล้วก็ อากาบารุนะครับผม แล้วก็โกซุกไดนะครับ มาสมัครไว้สี่คนแล้ว แต่เราดูพลังของของฝั่งตรงข้ามที่มาสมัครไม่ได้นะครับผม จะดูได้แค่ฝั่งตัวเองเห็นไหมครับผม เราประเมินไม่ได้เลยนะครับ ว่าเขาเอาตัวไหนมาสมัคร มันบอกแค่เนี่ยออสตาร์ทีเฮสสมัครสี่คน แล้วก็ตูกังมาสมัครหนึ่งคนนะครับ ซึ่งหนึ่งคนเราไม่รู้ว่าเก่งหรือไม่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรเอาคนเก่งมาค้ำไว้สักหนึ่งคนนะครับผม เพื่อให้ได้เปรียบนะครับ เวลาจะยึดบ้านนะครับผมเนี่ย ถ้ายึดตรงนี้ได้ได้ สองพัน เหรียญนะครับ คิวได้ สองพัน เหรียญ คนหนึ่งสมัครได้หนึ่งที่นะครับ เนี่ยผมไปสมัครอีกที่หนึ่งแล้วผมเลยสมัครตรงนี้ไม่ได้นะ นับถอยหลังสมัครเนี่ยสิบชั่วโมงนะครับผม ถ้าเกิดว่าหมดเวลาตรงนี้ก็จะสมัครไม่ได้แล้วนะครับ ออกมาดูอันดับรวมได้นะครับว่า ทั้งหมดตอนนี้นะครับในเขตราชานะครับผม กิลไหนเดินไปได้แต้มเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้คือกิลเดดวูดนะครับเดินไป สามร้อยแปดสิบสี่ แต้มแล้วนะครับ กิลผมนะครับเดินไป สองร้อยหกสิบเจ็ด แต้มนะก็ฮาจามอยของ หนึ่งสี่หนึ่งสอง เดินไป สองร้อยสิบแปด แต้มนะครับผม คือรอบสุดท้ายเนี่ยมันแยกเป็นกลุ่มละสามกิลก็จริงนะครับ แต่ว่าอันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมันจะนับรวมกันนะครับ ก็คือจะดูว่าแต้มของกิลไหนเนี่ยได้เยอะมากที่สุดนะครับ ก็จะได้เป็นที่หนึ่งนะครับผม คือตัวผมเนี่ยจะอยู่คนละกลุ่มกับฮาจามอยกับเดดวูดแต่ว่าผลสรุปตอนทุ่มครึ่งอ่ะนะครับ หรือสองทุ่มอ่ะมันจะสรุปรวมกันนะครับว่าใครทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอามาเทียบกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเราชนะในกลุ่มของเราแล้วจะเป็นที่หนึ่งเซิร์ฟไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต้องเอาคะแนนมาเทียบกันอีกที ซึ่งมันจะมาเทียบกันตรงนี้นะครับ รอบค่ำๆนี้แต้มมันจะเป็นหลักพันแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็นแต้มเดินเฉยๆเป็นหลักร้อยนะครับ สมมติว่าแต้มยึดบ้านได้เท่ากันจำนวนหลังผมได้เท่ากัน มันจะมาต่างกันตรงแต้มเดินแล้วนะครับ กิวไหนเดินได้แต้มเยอะกว่าก็จะชนะไปนะครับผมอ่าแล้วก็รางวัลนะครับ ตอนนี้รางวัลส่วนตัวเนี่ยผมอยู่ขั้นนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเดินอีกทีนึงนะครับ พยายามให้ได้ขั้น แปดสิบถึงเก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับผมจะได้รางวัลเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรางวัลรวมของกิลนะครับ ถ้าเกิดว่ากิลเราได้อันดับ สองถึงสี่ ก็จะได้รางวัลส่วนนี้มานะครับ ถ้าได้อันดับหนึ่งนะครับผมเขตราชาก็จะได้ข้างบนนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นต้องมาช่วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอมาอธิบายเรื่องการกิลวอลไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับโย